ถ้าพูดถึงโรงงานอุตสาหกรรม หลายๆ คนคงจะคิดถึงโรงงานที่ปล่อยสารพิษ ควันโขมง ใช้สารเคมี และทำให้แหล่งน้ำปนเปื้อนกันใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าภาพที่ทุกท่านกำลังเห็นขณะนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงงานอุตสาหกรรมเช่นกัน
สวัสดีครับทุกท่าน ผมหมอโอ๊ตนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ทุ่งสุวรรณออร์แกนิคฟาร์ม โรงงานอุตสาหกรรมที่ได้รับการรับรองมาตรฐานออร์แกนิกระดับสากลนะฮะ และวันนี้นะฮะเราอยู่กับพี่อ้อเจ้าของบริษัทครับ สวัสดีครับพี่อ้อครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ผมรบกวนให้พี่อ้อช่วยแนะนำโรงงานให้เราหน่อยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เอ่อ บริษัททุ่งสุวรรณออร์แกนิคฟาร์มจำกัดนะคะ เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เป็นการรวมกลุ่มกันของทายาทเกษตรกรนะคะ จากวิสาหกิจชุมชนสันมหาพลสมุนไพรอินทรีย์ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และนักวิชาการเกษตร นักวิทยาศาสตร์ และนักการตลาดที่มีแนวคิดในการพัฒนา และสร้างความมั่นคงสู่แหล่งชุมชน อยากเห็นผู้บริโภคมีสุขภาพที่ดีจากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ปลอดภัยจากสารปนเปื้อนนะคะ สารเคมี แล้วก็สารตกค้างต่างๆ จึงได้เริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในรูปแบบเกษตรอินทรีย์ ภายใต้การควบคุมและตรวจสอบอย่างเป็นระบบ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกผลิตภัณฑ์ของเราปลอดภัยต่อผู้บริโภคอย่างแท้จริง
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่หนูกันที่
ทุ่งสุวรรณออร์แกนิกฟาร์มค่ะ
โอเค ซึ่งที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญใช่ไหมครับของบริษัททุ่งสุวรรณออร์แกนิคฟาร์มของเรานะครับ
ค่ะ ที่นี่เราทำการเกษตรแต่เราไม่ได้ทำเกษตรเพียงอย่างเดียวนะคะ
ว้าว
แต่เราเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องการท่องเที่ยวเชิงวนเกษตรค่ะเรามีพื้นที่ที่นี่ประมาณสองร้อยไร่ในตำบลสลวงอำเภอแม่ริมค่ะเราอยากให้ที่แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาด้านต่างๆตั้งแต่กระบวนการปลูกพืชออร์แกนิกการทำปุ๋ยหมักจนถึงกระบวนการแปรรูปผลผลิตทุ่งสุวรรณมีสมาชิกซึ่งกระจายตัวอยู่หลายอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่แต่มีหนึ่งฟาร์มที่เรามีความภาคภูมิใจมากที่สุดคือทุ่งสุวรรณออร์แกนิกฟาร์มชัยปราการเนื่องจากฟาร์มแห่งนี้เราได้รับมาตรฐานจากยุโรปและอเมริกากว่าเราจะได้มาตรฐานนี้มาเราต้องผ่านกระบวนการต่างๆแหล่งน้ำต้องไม่มีสารเคมีปนเปื้อนพื้นที่ต้องเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยใช้สารเคมีมาก่อนอย่างน้อยสามปีและต้องมีแนวกันชนเพื่อป้องกันสารเคมีจากแหล่งใกล้เคียงการปลูกและการเก็บเกี่ยวต้องอยู่ในอุณหภูมิและเวลาที่เหมาะสมเพื่อที่เราจะได้มีผลผลิตที่มีคุณภาพส่งต่อให้กับโรงงานและผู้บริโภคของเรา
ซึ่งตัวโรงงานทุ่งสุวรรณนะครับ ก็ได้รับการรับรองมาตรฐานมากมายเช่นกัน คือ มาตรฐาน อย มาตรฐานออร์แกนิกระดับสากลจาก ยู เอส ดี เอ อี ยู ซี โอ อาร์ มาตรฐานฮาลาล มาตรฐาน จี เอช พี เอส Codex เป็นมาตรฐานสุขลักษณะที่ดีในการผลิตอาหาร เน้นในเรื่องความปลอดภัยในการผลิต นอกจากนี้นะครับ โรงงานยังใช้ระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า เป็นมาตรฐานบริหารคุณภาพภายในองค์กร ซึ่งเป็นระบบที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลอีกด้วยครับ
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่เอ็มนะครับสวัสดีครับพี่เอ็มครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ยังไงผมรบกวนให้พี่เอ็มช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อเอ็มนะคะ เป็นผู้จัดการแผนกประกันคุณภาพของโรงงานค่ะ หน้าที่หลักๆของพี่ก็คือ
ครับ
จะต้องควบคุมดูแลมาตรฐานการผลิตผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ ให้เป็นไปตามมาตรฐานของโรงงานค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมจะรบกวนให้พี่เอ็มเนี่ยช่วยพาผมแล้วก็ผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูภายในโรงงานได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคครับไปกันครับ
เครื่องจักรของเรานะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะนำเข้าเครื่องจักรมาจากต่างประเทศ เป็นระบบอัตโนมัติ จะลดการสัมผัสระหว่างตัวพนักงานผลิตกับตัวเครื่องจักรนะคะ แล้วก็เป็นการป้องกันลดการปนเปื้อนจากปัจจัยสิ่งแวดล้อมภายนอก สำหรับกำลังการผลิตของเรานะคะ ยกตัวอย่างสินค้าที่เป็นประเภทชานะคะ เราก็จะผลิตไม่ต่ำกว่าปีละ สอง ล้านซอง และในส่วนที่เป็นแคปซูลนะคะ เราก็จะผลิตไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านเม็ดต่อปี ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าค่ะ
โอเคครับหลังจากที่เราไปรับชมโรงงานของเรากันแล้วนะฮะ
ครับผม
และที่อยู่ด้านหน้าของผมนี่ก็คือเป็น Product
ใช่ครับ
ของบริษัททุ่งสุวรรณออร์แกนิกฟาร์มของเรานั่นเองครับ มีอะไรกันบ้างครับพี่ตี
สินค้าตัวแรกคือผงชาไทยผสมสมุนไพรนะครับ สินค้าตัวนี้มีสี่สมุนไพรหลักนะครับ ตัวแรกก็คือชาอัสสัม เชียงดา ใบหม่อน หญ้าหวานนะครับ ซึ่งสมุนไพรทั้งหมดนี้มีสรรพคุณทางด้านการช่วยลดน้ำตาลในเลือด เนื่องจากว่าเชียงดามีอีกหนึ่งชื่อว่ากรูมาหรือผู้ฆ่าน้ำตาลครับสมุนไพรตัวที่สองนะครับก็คือเครื่องดื่มสมุนไพรรากยาคาผสมยี่หร่าและตะไคร้นะครับ ชาตัวนี้นะครับมีโพแทสเซียมสูงนะครับ สามารถช่วยในการขับปัสสาวะและก็บำรุงไตได้ดีครับ ตัวที่สามนะครับคือชาบัวหลวงผสมบัวบกและยี่หร่านะครับสำหรับตัวบัวหลวงนั้นมีสารซาโปนิน ฟลาโวนอยด์และก็แทนนินสูงนะครับ สามารถต้านอนุมูลอิสระรวมทั้งลดน้ำตาลในเลือดได้ดี ลดไขมันในเลือดได้ดีด้วยครับผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายนะครับที่อยากนำเสนอเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือผงปรุงรสหอมฉุยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นนวัตกรรมที่บริษัททุ่งสุวรรณออร์แกนิกฟาร์มของเราร่วมวิจัยกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับในการคิดค้นสูตรผงปรุงรสเพื่อแทนโมโนโซเดียมกลูตาเมตให้มีรสชาติอูมามิแต่มีสรรพคุณสมุนไพรสูงครับผม
ครับผมและนอกจากการทำธุรกิจอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยทางบริษัททุ่งสุวรรณออร์แกนิกฟาร์มของเรานะฮะยังทำกิจกรรมเพื่อชุมชนและสังคมอีกด้วยใช่ไหมครับพี่อ้อมครับ
ใช่ค่ะ บริษัททุ่งสุวรรณออร์แกนิกฟาร์มของเรามุ่งเน้นการสร้างสิ่งดีๆสู่สังคมค่ะ บริษัททุ่งสุวรรณออร์แกนิกฟาร์มจำกัด เรามุ่งเน้นการมีจิตสำนึกต่อสังคม ซี เอส อาร์ ของเราคำนึงอยู่เสมอว่าการผลิตสินค้าให้ได้คุณภาพสูงสุด ต้องเริ่มจากพื้นฐานความคิดที่ดี โดยเราได้จัดตั้งโครงการทุ่งสุวรรณปันสุขขึ้นมา โดยโครงการทุ่งสุวรรณปันสุขแบ่งออกเป็น สี่ ประเภท ทุนเรียนดีมีคุณธรรม มีนโยบายส่งเสริมการศึกษาให้กับนักเรียนที่ผู้ปกครองขาดแคลนรายได้ หรือนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจน สอง ส่งเสริมแบ่งปัน มีนโยบายช่วยเหลือสงเคราะห์บริจาค ให้กับผู้ได้รับผลกระทบภาวะวิกฤต เช่น สถานการณ์โรคโควิด สาม โครงการเติมฝันปันสุข มีนโยบายสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับชุมชน สี่ สืบสานบรรพชน สืบทอดวัฒนธรรมดั้งเดิมของล้านนาไทยไม่ให้สูญหายไป
ก้าวย่างสู่ความมั่นคงเข้มแข็งและยั่งยืนไปกับชุมชน บริษัททุ่งสุวรรณออร์แกนิคฟาร์มจำกัด